อาชีกับมาเฟียหนุ่มที่โด่งดังที่สุดในย่านนี้ <laughs> ด้วยหน้าตาที่หล่อเหลาจึงเป็นที่หมายปองของอมวยแทบจะทุกบ้าน น่ารักจังเลย <laughs> อาชีกับก็ได้หัวเราะแบบสะใจขึ้นมาว่า <laughs> บัดซบจริงๆเลย <laughs> ข้าละเบื่อจริงๆไม่ว่าข้าจะทำอะไรอมวยแถวนี้ก็กรี๊ดทุกคนแค่ข้าเสยผมก็แอ๊ แค่แค่ยักคิ้วกา แค่ข้ากระพริบตา ก็ ส่งจูบ หรือแม้กระทั่งข้าใส่แว่นตา เออ ดูหล่ออย่าง ก็กรี๊ดซะอย่างนั้นโอ้ยเห็นไหมข้าไม่ได้พูดเล่น ว่าแต่ เจ้าเสี่ยวเอ้ออยู่ที่ไหนอ่ะ ข้าชักจะเริ่มหิวแล้วล่ะสิ เสี่ยวเอ้อเสี่ยวเอ้อเสี่ยวเอ้ออยู่ไหนอ่ะข้าหิวข้าวจะตายอยู่แล้วนะ ทันใดนั้นเสี่ยวเอ้อก็วิ่งเข้ามาตึกตัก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  มาแล้วจ้า มาแล้วมาแล้วเสี่ยวเอ้อเด็กหนุ่มอารมณ์ดีฝาแฝดผู้พลัดพรากทั้งคู่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นแฝดกันมาก่อนเนื่องจากใบหน้าที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะความอารมณ์ดีของเขาเป็นเหตุที่ทำให้ใบหน้าของเขาน่ะแก่ก่อนวัยตั้งแต่เด็กเสี่ยวเอ้อมากับเสียงหัวเราะ <laughs> เมื่ออาชีกัปได้ยินอย่างนั้นอาชีกัปก็เลยพูดออกมาว่า เจ้านี่หัวเราะได้ทั้งวี่ทั้งวันเลยนะอ่ะเจ้ามาก็ดีละเสี่ยวเอ้อเจ้ามีอะไรให้ข้ากินไหมอ่ะข้าหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย อาชีอาชีกัปบอกว่าบนบนไปเสี่ยวเอ้อก็เลยตอบว่า เออได้สินี่ข้าเพิ่งไปได้วัตถุดิบมาเขาเพิ่งแช่ไว้ในตู้เย็นเนี่ยแต่สิอื่นนะเขาผ่านมาเห็นแอบเปิดตู้เย็นนะกินน้ำเก๊กฮวยชักเงงเงงเงงเงงเงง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 ชักเงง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 โอเคพอนะคะเขาว่าเรามารีบทำกินทำอาหารกินกันดีกว่าโอ้ยเดี๋ยวจะเป็นลมกันพอดีอาชีอาชีอาชีกัปด้วยความสงสัยก็เลยถามเสี่ยเออไปว่า ว่าแต่ มันคืออะไรนะเสี่ยวเออเสี่ยวเออก็เลยบอกว่าเสี่ยวเออก็เลยบอกว่า มันน่ะคือรังนกฟ้าประทานขณะที่ข้าเนี่ยไปไหว้เจ้า ข้าขอพร ขอให้ข้าเลิกหน้าแก หน้าเหี่ยวหน้าบูบีแบบนี้สักทีนะเพื่อสาวๆว่าจะกรี๊ดข้าบ้างแล้วอันเนี้ยแล้วเจ้าเนี่ยแล้วเจ้าผลิตภัณฑ์อันเนี้ยแล้วเจ้าเนี่ยมันก็หล่นลงมานะ อาชีกับก็เลยถามว่า เฮ้ย ยังไงอ่ะ และถ้าข้ากินไปอ่ะ
哦是。
หน้าตาของข้าจะไม่กลายเป็นเด็กทารกเลยเหรอ แง่ โอ้แง่ โอ้แง่เสี่ยวเออนะ เห็นท่าทีของอาชีครับ เสี่ยวเออก็เลยหัวเราะขึ้นมา <laughs> โอ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะข้าก็อยากเป็นทารกละอะงั้นเรามาช่วยกันคิดเมนูดีกว่า ว่าจะทำยังไงกับมันดี เอออาชีกับก็คิดไป อาชีกับก็คิด อืมอาชีกับก็บอกว่า ร้อนๆแบบนี้ ข้าขอเป็นชาบูรังนกแล้วกัน เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นปิ้งย่างรังนก โอ้ไม่ดีไม่ดีไม่ดีไม่ดูดี อ่า เอาเป็นนี่แล้วกัน รังนกหม้อไฟ <laughs> เสี่ยวเออได้ยิน ได้แต่หัวเราะแบบว่า <laughs> แต่ละอย่างของที่ท่านคิดนะโอ้ยอาชีครับ ไม่ได้เรื่องสักอย่างอ่ะเขาว่านะ ช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้ต้องเมนู อีรังนก อีรังนก <laughs> ก่อนจะฉลองให้สุด เราก็ต้องหยุดความอ่อนไหวด้วย ทั้งเฮงทั้งปัง รับตรุษจีน และจะเป็นยังไง ตามข้ามา <laughs> ทันใดนั้น